ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวม ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครบางคนกำลังตกหลุมรักคุณและเขาแอบหวงคุณมาก น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครบางคนกำลังตกหลุมรักคุณและเขาแอบหวงคุณมากๆ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครได้บ้างมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆ วันนี้คุณได้ไพ่ โหอัศวินไม้เท้า Knight of Wands ไม่ธรรมดา คนรู้จักแน่นอน รู้จักกันแล้วนะครับ รู้จักกันแล้วอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในด้าน connection หรือสายงานด้วยซ้ำไปนะอัศวินไม้เท้านี่ โอ้ The Chariot ใจเขาพุ่งมาหาคุณมาก เขาอยากเข้ามาใกล้ชิดคุณ เขาหวงคุณสุดๆ แต่อาจจะทำอะไรไม่ได้มากนะเวลานี้อาจจะเป็นการแอบชอบอยู่ มองคุณอยู่ไกลๆนะครับ โอ้ Temperance สบายใจได้ คนคนนี้มาดี จริงจังจริงใจจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนนะครับThe Moon เขาหวงคุณมาก กังวลมากเก็บไปคิดกังวลสารพัดเลย โอ้ยกลัวคุณจะมีใครแล้วหรือเปล่าอะไรแบบนี้ สามดาบ Three of Swords อาจจะมีใครบางคนเคยผิดหวังเสียใจมานะครับ มีอดีตช้ำรักหรือแม้แต่ไม่ได้มีความเจ็บใจอะไรเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะมีผู้คนเกี่ยวข้องมากกว่า 2-3 คนขึ้นไป ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นมือที่ 3 อะไรนะ บางทีอาจจะเป็นเพื่อนหรือพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ไม่ปลื้มอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันความสามดาบคุณไม่ต้องกลัว โอ้ห้าถ้วย Five of Cups โอเค เขาค่อนข้างเจียมตัว มีโอกาสที่คุณจะโปรไฟล์ดีกว่าเขาหรือเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างถ่อมตัวเจียมเนื้อเจียมตัว คิดมากแหละคนนี้คิดมาก ตัวเขาดูแล้วก็ไม่ได้ด้อยอะไร คิดมากคิดกังวลนี่ไงห้าไม้เท้า Five of Wands เขามองว่าการรักคุณเป็นความสุขของเขาแต่จะต้องเกิดเรียกว่าเป็นการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน เขาคิดว่าคุณมีคนที่ชอบเยอะ ต้องเจอคู่แข่งเยอะอะไรแบบนี้นะครับ เขาหวงคุณมาก โอ้ราชินีไม้เท้า Queen of Wands คุณมีโอกาสที่จะโปรไฟล์ดีกว่าเขาจริงๆด้วย ถ้าคุณโปรไฟล์ดีกว่าเขาก็ไม่แปลกที่เขาจะกังวลเรื่องคุณนะครับ แต่ถ้าฐานะทางสังคมใกล้เคียงกันนั่นแปลว่าเขาค่อนข้างถ่อมตัวและเจียมตัวมากๆเลย เด็กถือถ้วย Page of Cups โอเครู้ละ เขามองว่าคุณสูงส่งกว่าเขา สี่เหรียญ Four of Pentacles โอเค คุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆ ผมรู้ละ คนคนนี้รักคุณแล้วก็แอบหวงคุณนะครับ มาดูกันนะขยายความกัน พลังงานวันนี้ต้องบอกตามตรงก่อนเลยว่าดวงความรักความสัมพันธ์ไม่เด่นนะ แต่มันจะเด่นที่การคบหาแบบกัลยาณมิตร คู่ค้าหุ้นส่วนอะไรแบบนี้จะเด่นกว่า คนคนนี้มีโอกาสจะเป็นคนที่รู้จักคุณอยู่แล้ว เกี่ยวข้องกันโดยสายงาน connection เป็นเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนของเพื่อน หรือคู่ค้าหุ้นส่วนใดๆก็ได้โดดเด่นการงานโดดเด่นโดดเด้งมาเลยนะครับ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเคยมีผลประโยชน์ร่วมกัน เช่นทำงานด้วยกัน อยู่ในทีมเดียวกัน หรืออยู่กันคนละที่ทำงานคนละที่ แต่มีเหตุต้องมาติดต่อประสานงานร่วมทำงานร่วมกัน ร่วมโปรเจกต์ร่วมประชุมอะไรแบบนี้ แล้วมีผลประโยชน์มีสิ่งดีๆร่วมกันประมาณนี้โดดเด่นมาก คนคนนี้รู้จักคุณแล้วแต่จะไม่ได้มาหากันบ่อยๆ เขาอยากเจอคุณอีก เขาอยากเจอคุณบ่อยๆ เท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเหลือเกินนะครับ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดเขามากทำให้เขาเก็บเอาไปคิดกังวลได้ว่าโอ้โห คนมีเสน่ห์อย่างคุณนี่ถ้าเขาจะตกหลุมรักคุณนี่อยากจะรักคุณอยากมาใกล้ชิดคุณจะต้องเจออุปสรรคผ่านด่านโหดหินขนาดไหน มีคนชอบคุณเยอะไหมอะไรแบบนี้จะมีคู่แข่งเยอะไหมเขาคิดกังวลไปสารพัดไม่ต้องไปกังวลแทนเขานะครับปล่อยให้เขาคิดไปคุณใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยเพราะว่าตอนนี้ดูพลังงานแล้วตามหน้าไพ่นะตามหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณและเขาต่างจะมีชีวิตโดยรวมในภาพรวมเป็นปกติ ความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นบอกไว้ก่อนเลยเพียงแต่ว่าช่วงเวลานี้การงานเด่นแล้วการเงินจะดีตาม ส่วนฝั่งเขาเนี่ยเขาอาจจะคิดมากกังวลเรื่องความรักเป็นพิเศษเพราะคนคนนี้มีโอกาสที่จะเคยอกหักผิดหวังมาหรือพลังงานสลับฝั่งกันได้เป็นตัวคุณด้วยเช่นกันที่เคยผิดหวังมาคุณไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆถ้ามีใครเข้ามาคุณจะดูคุณจะพิจารณาเป็นเรียกว่าเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับคุณจะไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆคุณจะคัดกรองผู้คนอย่างเข้มข้นเพราะมีโอกาสที่คุณจะเคยผิดหวังหรือเคยโดนหักหลังมาหรือเคยมีเรื่องเสียอกเสียใจใดๆก็แล้วแต่ไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นเรื่องความรักอาจจะเป็นการผิดหวังเรื่องการงานการเงินเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวใดๆก็ได้คุณจึงระมัดระวังตัวมากซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเพราะช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่าเป็นการที่ต่างคนต่างดูกันนะคนคนนี้มีโอกาสที่จะมองคุณสูงส่งกว่าไม่ว่าคุณจะสูงส่งกว่าเขาจริงๆในชีวิตจริงหรือเขาคิดไปเองก็ได้กรณีที่คุณสูงส่งกว่าเขาจริงๆโปรไฟล์ดีกว่าเขาจริงๆฐานะดีกว่าอาชีพหน้าที่การงานดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับความมั่นคงดีกว่าก็เป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะรู้สึกตัวลีบตัวเล็กเวลาอยู่กับคุณเวลาเจอคุณเป็นไปได้ที่เขาจะรู้สึกว่าเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณแต่ในฐานะการงานการเงินเขาดูด้อยกว่าคุณแต่ถ้าไม่ได้มีอะไรด้อยกว่าเลยเป็นคนโปรไฟล์ไล่เลี่ยใกล้เคียงกันนั่นแปลว่าคนคนนี้เจียมตัวอย่างมากๆหรือเคยมีอดีตที่ลำบากเป็นไปได้ว่าเขาเคยลำบากตอนเด็กๆพอเติบโตขึ้นมาแม้จะร่ำรวยขึ้นมาหรือหน้าที่การงานดีแล้วเขาไม่เคยลืมความลำบากในวัยเด็กและมักจะถ่อมตนมักจะเจียมตัวอยู่เสมอคิดว่าตัวเองดีไม่พออะไรแบบนี้ สังเกตคนลักษณะนี้ดีๆนะครับเป็นไปได้ว่าคนคนนี้กำลังหลงรักคุณมากและแอบหวงคุณมากเขาหวงคุณมากแน่นอนภาพลักษณ์ของคุณที่ดูดีเหลือเกินไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่คุณดูเป็นคนเจ้าเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะมีคนติดต่อประสานงานมีคนเข้าหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเยอะแยะไปหมดในสายตาเขาในสายตาคนอื่นคุณดูเป็นคนเจ้าเสน่ห์ที่มีคนเข้าหาตลอดเวลาหรือแม้แต่คุณเป็นคนที่ friendly เพื่อนเยอะอะไรแบบนี้ก็ได้เขาคนนี้กลัวมากว่าถ้าเขารักคุณแล้ว หลงรักคุณอย่างเต็มที่แล้วเขาจะต้องผิดหวังหรือไม่เพราะดูมีคนเข้าหาคุณเยอะเหลือเกินเขากลัวที่จะต้องตกอยู่ในวังวนของการแข่งขันซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเอาจริงๆแล้วคุณยังไม่ได้เลือกใครด้วยซ้ำในตอนนี้นะครับหรือต่อให้คุณมีคนในใจอยู่มันก็ยังไม่ได้ปรากฏชัดว่าจะต้องลงเอยกับใครอย่างที่บอกว่าพลังงานไพ่ชุดนี้วันนี้ความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นการงานเด่นกว่าการติดต่อเจรจาต่างประเทศเด่นกว่ารวมถึงท่านที่ทำงานออนไลน์หรือแม้แต่ต้องพบปะผู้คนโดดเด่นมากวันนี้การงานเด่นรับไว้ก่อนเลยที่แน่ๆคนที่หลงรักคุณเขาหวงคุณเขารู้สึกว่าการจะเข้าถึงคุณไม่ง่ายแล้วเป็นไปได้ด้วยว่าบางคนนะบางคนบางกรณีบางคนบางท่านรู้จักกันแล้วแล้วเพื่อนไม่ปลื้มอะไรแบบนี้หรือแม้แต่เจอญาติผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่ไม่ปลื้มก็เป็นไปได้มันอาจจะทำให้เกิดภาวะสามดาบขึ้นมาหมายความว่า ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะดีแต่มีข้อติดขัดบางประการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นมือที่3แบบชู้สาวเสมอไปเพื่อนไม่ปลื้มพ่อแม่ไม่ปลื้มญาติผู้ใหญ่ไม่ปลื้มหรือต่างคนต่างมีเรื่องติดขัดส่วนตัวยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ยังมีภาระอื่นๆที่ต้องดูแลครอบครัวมีภาระหนักอย่างอื่นทำให้ไม่สามารถมาทุ่มเทกายใจให้กันได้ณเวลานี้นะครับเอาเป็นว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตส่วนตัวไปก่อนจะดีมากสำหรับเคสนี้วันนี้รับรู้เป็นข้อมูลไว้ว่ามีคนหลงรักคุณมากและแอบหวงคุณก็เพียงพอณเวลานี้คุณสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติมีความเจริญก้าวหน้าตามปกติได้เลยถ้าคุณมีคนแวดล้อมหลายคนนะครับที่มาข้องเกี่ยวมาข้องแวะมาเกาะแกะคุณอยากจะดูว่าคนนี้จะเป็นใครได้บ้างนะลองไปสังเกตชัดๆเลยนะคนธาตุดินมังกรพฤษภกันแล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกโดดเด่นมากนะครับและอย่างที่ย้ำเสมอว่าเรื่องราศีเรื่องธาตุนี้เป็นข้อมูลบางส่วนจากตำราทาโร่สากลเอาไว้ดูเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของดวงชะตานะครับดวงก็ส่วนดวงชีวิตจริงก็ส่วนชีวิตจริงในชีวิตจริงให้พิจารณาดูว่าใครเข้ามาแล้วทำให้คุณสบายใจแบบนี้คนไหนเข้ามาทำให้เครียดทำให้เหนื่อยกายเหนื่อยใจตัดออกได้เลยแต่ถ้าใครเข้ามาแล้วทำให้คุณสบายใจมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นคบหาไว้ได้ไม่เสียหายคนเรามีเพื่อนได้ไม่จำกัดนะครับความรักความสัมพันธ์ยังไม่เด่นแต่มีคนแอบรักแอบชอบแอบหวงคุณอยู่แน่นอนวางระยะห่างวางตัวดีๆเป็นเพื่อนกันไปก่อนความรักความสัมพันธ์ยังไม่ปรากฏจริงๆการงานเด่นเอางานเอาเงินก่อนนะครับวันนี้นะโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles คนนี้ดีบอกเลย แม้ความสัมพันธ์จะยังไม่โดดเด่น แต่เขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น มาสนับสนุนคุณ support คุณหรือเป็น buddy ที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอะไรประมาณนี้ มีโอกาสได้ผลประโยชน์ร่วมกันยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ และแน่นอนว่าอย่าเพิ่งถอดใจ อย่าเพิ่งกังวลใจเรื่องความสัมพันธ์ มีคู่รักหลายคู่ที่เริ่มต้นจากความเป็นเพื่อนนะทำสิ่งดีๆให้กันไปไปมาๆในอนาคตอาจจะรักกันก็เป็นไปได้ค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ ตอนนี้เอางานเอาเงินก่อนดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ